สวัสดีจ้าเมเอาบองประโอนกรุบกรุบเคลีย
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุขคนเด้อมามื้อนี้
วันนี้เราได้อะไรคะ
เราจะไปเที่ยวพม่าค่ะวันนี้
<laughs> ย่างกุ้งใช่ไหม
<laughs> ใช่ กุ้งย่าง โอ้ย่างกุ้งสุกแล้ว
<laughs> ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะไปทุกคนมากินด้วยกันนะคะ
กุ้งตัวใหญ่ๆจ้า
เราจัดมาเท่าไหร่1
วันนี้
กิโลเนาะ
1 กิโลใหญ่มากถ่ายหน้าปกค่ะ
22 ตัวบ่
เธอนับเท่าไหร่ล่ะ
21 ตัว
วันนี้เราจะให้ตังๆกิน1ตัว
<laughs> นี่นะคะ ตังๆเข้ากล้องหรือเปล่า
น้องทำไมตังๆบางจังเลย
อันนี้นางกระโดดขึ้นเองเลยนะทุกคน นางเริ่มรู้หน้าที่แล้วนะคะ
อยากเข้ากล้อง ดูเนื้อกุ้งดิดึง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 
อยากโชว์แตงแตงใหญ่ๆ
แตงบ้านเรานะเขาเรียกแตงอะไรภาษาอีสานเรียกว่าแตงห้างแตงล่าง
<laughs> แตงขาว ดูทุกคน อ่อนๆมาก
อ่อนนี่บ่นะ
อ่อนได้นี่
อ่อนบ่ อุ้ยคำแรกจวม
น้ำจิ้มเราก็ทำเองนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด
สูตรใครคะ สูตรของเราเอง
น้ำจิ้ม
เธอ สุดยอดมาก
อะไรสุดยอดล่ะ น้ำจิ้มใช่ไหม
ทั้งน้ำจิ้มทั้งกุ้ง
<laughs> โมเดอร์โมเดอร์
มามามา
นี่
โมแปลว่ามาทุกคน
เป็นซับไตเติลนะคะ
ซับถูกซับผิดก็บ่ว่ากันเด้อ
เอาตัวใหญ่ๆว่ะ มา คำแรก แซ่บๆพี่น้อง
เมื่อก่อนนางกินกุ้งครั้งแรกนางไม่รู้จักของอร่อย นางก็จะแกะกินแต่ตัวแล้วนางก็เหลือหัวไว้ให้นะคุณ
ที่ไหนได้ของอร่อยอยู่ที่หัวนะ
ดูมันดิ
แบ่งน้ำจิ้มไหมฮะ
เก๊กกะว่ะ
นี่ไงมาล้างบ่ หรือเทเลยบ่ คือ ขอชิมก่อน
ใช่เลย
โหกุ้งเด้งๆเลยอ่ะ กุ้งเด้งมากเลยอ่ะ ขอแบ่งน้ำจิ้มก่อน
วางหกใส่ตัวเองเด้อเอานี่มาลองตรงนี้
โอ้ยแล้วใครจะถือล่ะ ไม่กล้าเทอ่ะ
มันจะอาบน้องขางแก้ว
ตั้งทำไมนิ่งจังลูก
ตังงอนแล้วนะแม่ตังไม่ได้กิน ครับขึ้นแก
คนละแก้ว
คนละแก้ว นะว่าความกันอีก
คือบ่มีขยะ อร่อยเนาะ
กุ้งเด้งอ่ะ
สดๆเลยทุกคนอยากกินตั้งนานแล้วไปที่ไรก็ไม่มีเนาะเมื่อวานไปก็ไม่มีวันนี้ ได้มาแล้ว
มันมีหรือไม่ทันเขาก็ไม่รู้
มีร้านเดียวด้วยนะ
สดด้วยนะ
น้ำจิ้มเป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ ตัวยังไง เด้งจริงแล้วเราย่างถ่านด้วยนะหอม
ย่างเองทำเองทุกขั้นตอน
อู้
ตั
บีโบกเลย
งได้กินหรือยังอ่ะ ตังรออยู่นะป้าป๋า เคี้ยวก่อนนะตังเธอดูมันดิมันก็แปลกๆวะคือบ่เคยกินวะ
มันคืออะไรอะแม่
มา คำที่สองของเรา หัวไว้กินทีหลังนะคะ โอ้มา
แซ่บ
สุดยอด
แซ่บอีหลี
ตามด้วยหอมต้นหอม
ม้วนเข้าไป สุดยอดปะ
ที่สุดอะ
ติดใจ
น้ำจิ้มก็เลิศ
อี ผักชีมันแค่นี้หรอ ผักชีมันแค่นี้หรอ
ผักชี อยู่ในน้ำจิ้มหมดแล้วค่ะ จะมากินมันกุ้ง หัวกุ้ง
ดูใคร เห็นไหมเนาะ
มันร่วงอ่ะมันร่วงมันหยด อุ้ยอันนี้ไม่กินนะคะ
ขี้มัน
ดูสีเอาออกอยู่ ตังติดใจแล้วทุกคน
ตังเราก่อนไปหิว
มาทุกคน หัวใหญ่ๆไปเลย เปลืองทิชชู่มาก
หน้ามันหน่อย อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยค่ะเมนพูดว่าไง
ชงไงจะนับ
หยุด
เสียบ
น้ำจิ้มก็ไม่เผ็ดมาก
วันนี้เราไม่ได้
อะไรนะ
วันนี้เราไม่ได้เอาน้ำถอนมานะเพราะว่าเรากินทุเรียนเราไม่กล้ากิน ก็เลย
บ่ได้เปิดตอมเลย กับแก้มยังดีเนี่ย เอาอะ
เขาเรียกกุ้ง
เนื้อกุ้งแน่นมาก
เขาเรียกกุ้งอะไรคะ
กุ้งแม่น้ำค่ะ
ไม่ใช่ค่ะกุ้งก้ามกรามนะคะ
ใช่เหรอ เดี๋ยวเราสักวันเราไปกินกุ้งแม่น้ำอยุธยาดีกว่านะ รอติดตาม
มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะอร่อยมาก
อืม โอ้ดูมันกุ้ง ดูมันกุ้งไม่ขี่ไปเลย ถ้าโอ้ไม่ขี่อยู่ อืม
นานๆกินก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไหม มันต้องแย่งกันกินนะ แต่ก็ขาด <coughs> จับ
หาขี้อยู่ บางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มี
ถ้าตัวไหนมีมันเนี่ยไม่มี ดูตัวเนี้ยอยากได้แบบตัวใหญ่ๆแล้วมาผ่าหลังเนี่ยนะมา แล้วก็ย่างนะ
นั่นแหละกุ้งแม่น้ำ
นั่นแหละ
อร่อยมาก
อร่อยจริง ดูดิเนื้อมันอะหยิบไม่ขาดเอาลูกอะเคี้ยวก่อนนะ แม่มันคือระบอก
แล้วมา ให้มันกินเยอะ
แล้วนะ
ให้กินแค่ตัวเดียวนะมันกินกี่ตัวแล้ว
แบบ สองสามแล้ว
อ๋อ ว้าว เนื้อเด้งเด้ง ฉ่ำๆหวานหวาน
เติมหัวไปก่อน เหลือแต่อะไรนะ กุ้งมังกร กับกุ้งลายเสือ พอแล้วแมงไม่กินละ
โอ้ยแพง
โอ้ยกับกุ้งแกง
ไตรกอง อังไตรกอง
คือกุ้ง เหรอ
กุ้งย่าง ย่างกุ้ง
ผักแล้วพูดอะไรไง ผัก
ลวก ลวก
ต้องให้นางใช้นะนางไม่ได้ใช้นางจะลืม พูดกับพ่อแม่ไม่รู้เรื่อง
ต้องพูดไทยจนแม่บอกว่าพูดไทยกับแม่ก็ได้ <laughs> เหมือนพูดอยู่เนาะจะบอกแม่อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วจำ คำพูดไม่ได้ทุกคน แม่ก็เลยบอกว่าพูดไทยกับแม่ก็ได้ ว้าว กิจกรรมครอบครัววันหยุดนะคะทุกคน
กินนะคะ
หาอะไรกินค่ะ เวลาอยู่ด้วยกันจะถามว่ากินอะไรดีกินอะไรดี ตั้งพอแล้วลูกหนูกินเยอะไม่ได้นะ เดี๋ยวป๊าเอาตับให้กิน ย่างตับไว้ให้แล้วนะ
มันไม่หุงข้าวให้ลูกเธอ หุงจะกระป๋องหน่อย หมดไหมคะคลิปนี้
ไม่เหลือ สุดยอด โอ้ย โอ้ หัวอร่อยมาก กิน
ถึกใจเขาแล้วเนาะเขาอยากกินแตะโดนแล้วเนี่ย
สมอยากมาก มองน้ำจิ้มเหรอ
ใช่มันลงลึกแล้วเนี่ย <laughs> ลองดูว่าแอบมอง
ก็เห็นแล้ว
เราพวกไก่กินแบบนี้มันจะแบบนี่ว่ากุ้งสดเป็นยังไงบ้าง ให้ไก่ไม่ได้กินแบบนี้เออนี่บ่กุ้งสดเป็นสิบ่ ไปตั้งขาพาดคอเขาแล้วเธอ
ขอหน่อยป๊าป๊า ตัง ตังจะตกลูก ใครอยากติดตามตังๆก็ไปกดติดตามได้นะคะ
ทางไหนคะ
YouTube ก็มีเพจก็มีนะคะชื่อตังตังเอง Channel นะคะ YouTube เพจก็จะเป็นตังตังเองนะคะ เราก็จะลงคลิปของตังตังเลยนะคะ เป็นของน้องไปเลย
ไปกดให้ตังๆด้วยนะเขาโฆษณาให้น่ะดูด้วย
ใคร
บ่อยตัง
<laughs> ฉันก็งง
เมื่อไหร่จะแบ่งให้น้ำจิ้มเนี่ย
เอา พอเลย
แซ่บหลาย
อร่อยอ่ะ อร่อยเนาะ
มาก
เราไม่ได้เรากินครั้งสุดท้ายตอนไหนวะ แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้ย
แซ่บคัก แซ่บอีหลีดูต่าง
ดูต่างๆทุกคนดู
ๆมันไม่ออก
ดูนางอ้อน
ตังๆเรากินปิ้งตับลูก
มันจะตกแล้วเนี่ย
เต็มปากเต็มคำ ปากเลยไหมคะ อย่าตะลิบออก <laughs> ขากุ้งแทง
ออกแล้วเหรอ
บัว
<laughs> พาไปซื้อลิปเนี่ยเด้อ
<coughs> ถ้าเรากินวิผาปิดจมูก เขาจะให้เปิดแมสตามสมัครใจเหรอตัว ไปสิเปิดก็ได้บ่เปิดก็ได้ ตามสมัครใจ
ไปแทงเธอ อร่อยมาก ฟิน ขยะล้นแล้วค่ะ
อย่าเต็มถุงละ
เสียงอะไร มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
น้อยปั่นจักรยาน นี่พี่เขียวที่ซื้อกับพี่ดวงเหรอ ใส่มากไหม กำลังดีอ่ะ ครั้งต่อไปก็ทำแค่นี้นะไม่ต้องเผ็ดมาก
แล้วแต่อารมณ์ บางทีก็อยากกินเผ็ด
ฉันต้องตามอารมณ์เธอใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้
ไม่รู้อีกเหรอ เนี่ย แกะให้
ดิเต
จะรอให้เธอแกะให้เธอก็ไม่แกะให้
ว่ากินไม่ทันเธอ
แซ่บมากหมดแล้วทุกคน
จวดจัดฝัดบึ้ม
น้ำจิ้มก็เด็ดกุ้งก็เด็ดผักก็เด็ด คนก็เด็ด
ขยะ ค่ะสำหรับคลิปนี้กุ้งย่าง น้ำจิ้มเด็ดมาก สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย